สีแบบนี้จ่าชอบ พูดแบบนี้เดี๋ยว Futureeyes โกรธกูอีก ดู cut off ดิ โอ้โห วันนี้มีของใหม่มาให้ดูด้วยแหละ จะบอกว่าตัวนี้ เพิ่งจะมาถึงเลยนะ แล้วก็ เห็นครั้งแรกเหมือนกันเลย แล้วเราก็จะมาเปิดกล่องครั้งแรกกันนะครับ เปิดในกล่องมาเนี่ย เราก็จะเจอสายไฟใบ warranty 1 ปีสติ๊กเกอร์ แล้วก็ไฟ ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามันเป็น ตัว F150 PRO นะครับ หน้าตามันก็เหมือน F150 ตัวเดิมๆเลยนะ ที่เขาเคยขายนะของ Future Eye มีสายไฟมีสวิตช์ ไม่ต้องไปหาสวิตช์เพิ่มนะครับ มันมีสวิตช์กล่องควบคุมมาให้แล้ว มีสาย บวกลบ ACC ACC แล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟพาร์กับไฟแต่นะ เนี่ย ใครอยากติดก็ติด ผมไม่ติดผมขี้เกียจ ความขี้เกียจมันไม่เข้าใครออกใครหรอก แค่เปิดไฟติดก็โอเคแล้ว พูดแบบนี้เดี๋ยว Futureeyes โกรธกูอีก มีมาให้ติดก็เสือกไม่ติด คือหน้าตามันค่อนข้างที่จะ ถ้าใครเป็นชอบแบบทรงสี่เหลี่ยมก็โอเคอะไรก็ทรงสี่เหลี่ยม คือผมอะได้หมดเลยนะ ทั้งทรงเหลี่ยม ทั้งทรงกลม ทั้งทรงไหนก็แล้วแต่ แต่ขอให้ไฟมันมี cut off ซึ่งตัวเนี้ยมันมี cut off แน่นอน มีไฟต่ำสีเหลือง ไฟสูงสีขาว แต่ที่พิเศษเลยก็คือตัวเนี้ยมันมีไฟหรี่ที่เราสามารถเปิดปิดได้ด้วยนะ ปกติเนี่ยเขาจะให้ติดเป็นไฟหรี่ไม่สีขาวก็สีเหลืองเนาะ แต่อันเนี้ยนี่กูไงเลือกสีฟ้ามา แต่ สีฟ้าก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมันปิดได้ ไม่ได้เปิดตลอดเนาะ ไม่ต้องคิดมาก มันเปิดปิดได้ ไป test ดีกว่า ต่อไปแป๊บนึง เดี๋ยว test ให้ดู เสียบปุ๊บ ไฟหรี่ติดปั๊บ สีแบบนี้จ่าชอบ กดปุ่มเปิดค้างไว้ อันน่าเป็นไง ไฟหรี่มันก็จะประมาณนี้ ดูข้างหลังนะ ดูข้างหลัง เห็นปะ ไฟหรี่มันจะออกข้างๆ ถ้าดูข้างหน้ามันจะเหมือนออกเต็ม เฟี้ยว จะบอกว่าไฟ daylight ไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะครับ มีข้างหลังด้วย นี่ ข้างหลังเป็นสีฟ้าเหมือนกัน เป็นนวลๆแสงมันจะนวลกว่าข้างหน้านะครับ ถ้าเรากดเปิดค้างไว้เนี่ย มันจะติดมาแบบนี้ แต่ถ้าเรากดเปิดค้างไว้อีกทีหนึ่ง กระพริบไปทำไม อันนี้ ยังนึกไม่ออก ถ้ากดค้างอีกทีหนึ่งก็คือปิดแค่นั้น กลัวจ่าจับเราก็ปิด ไม่มีอะไรมากเลย ของ Future Eye เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อน ก็ถือว่า โอเคอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ไฟต่ำสีเหลือง ดู cut off ดิ โอ้โห ไฟสูงสีขาว โอ้โห อย่างสว่าง 60 วัตต์นะเนี่ย แล้วก็มีไฟผสมด้วย สวิตช์เขาก็จะ มีไฟด้วยนะ ก็มีปิดกับเปิดแค่นั้น ถ้าเรากดปิดค้างไว้ มันก็จะเป็นไฟ step ปิดค้างไว้อีกทีนึง มันก็จะเป็น สลับข้าง ตัวสวิตช์ก็เป็นสวิตช์กันน้ำโอ้ยร้อน เดี๋ยว มันร้อนจังวะ ตัวสวิตช์เขาเป็นสวิตช์กันน้ำนะครับ แล้วก็ดูหน้าตาดูดี ก็ไม่ได้แย่นะ ตัวไฟมัน ราคามันก็ไม่ได้แรงด้วยอ่ะแต่ก็สว่างสว่างดี เดี๋ยวผมจะเอาไปติดรถให้ดูว่าติดรถแล้วหน้าตาเป็นยังไง หน้าตามันจะแก่อย่างที่ว่าจริงไหมนะ ตัวไฟเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะ ค่อนข้างที่จะหนักเลย หาจุดยึดดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ให้สายนี่มาแล้ว ต่อเป็นไฟอันนี้สีดำน่าจะเป็นไฟแต่ แล้วก็สีน้ำตาลเป็นไฟพาร์ทใครอยากจะต่อเพิ่มก็สามารถต่อให้ได้เลย ดูในคู่มือนะ อย่ามาเลียนแบบผม ผมไม่ชอบอ่านคู่มือ แล้วก็ไปเดาสุ่มเอาหน้างาน ใคร <coughs> ไม่อยากติดนะ ตัวเนี้ยมันดึงออกได้ ก็ดึงแล้วก็เก็บสายเอาไว้ เก็บเอาไว้เผื่อเราจะได้ใช้ในอนาคต ก็ไม่มีอะไรมาก หลักๆก็จะมี ไฟ มีกล่องไฟ มี สายไฟมาให้ครบแล้วไม่ต้องไปหาเอง ที่เหลือก็ต่อ แล้วดูดิ เนี่ย cable tie ให้มา10เส้น แถมเยอะ เหลือจัดสำหรับใครที่ต่อไม่เป็นนะครับ ใบ warranty เนี่ย มันก็จะมีบอกวิธีการ ไม่ได้บอกละเอียดมากนะครับ แค่บอกว่าสายอะไรเป็นอะไร แค่นั้นเราก็ควรที่จะเปิด คู่มือมาดูก่อนว่าสายอะไรเป็นอะไร สีไหนเป็นอะไรเนี่ย เก็บไว้ให้ดีๆ1ปีนะ warranty 1ปีนะครับ จะบอกว่าไฟที่มาจาก Future Eye เนี่ย เขาจะมี Serial Number นะครับ ใครที่ไปซื้อตามแอปต่างๆเนี่ย ก็ดูให้ดีๆ เลือกร้านที่เขาเป็นตัวแทน ถ้าใครไม่รู้จริงๆอ่ะ เข้าไปดูที่ Future Eye ได้นะ เขาโพสต์แปะเอาไว้ว่าร้านไหนเป็นตัวแทนบ้าง พยายามซื้อจากตัวแทน เพราะว่าเขาจะไม่รับประกันเลย ถ้าคุณไปซื้อ ร้านที่ไม่ใช่ตัวแทน อันนี้มันเป็นพื้นฐานมากเลยนะ ถ้าคุณอยากได้ของถูก คุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเอง แค่นั้นเอง แค่นั้นเลย แต่ซื้อร้านที่เป็นตัวแทนอาจจะราคาแพงขึ้นมานิดนึง แต่คุณได้ ประกัน1ปี ก็ลอง ชั่งน้ำหนักกันเอาเอง อย่าซื้อจากร้านที่ไม่ใช่ตัวแทน แล้วไปโวยวายร้านตัวแทน อันนี้ไม่น่ารัก ไม่โอเค ไม่ work เลย อย่าไปทำแบบนั้น อย่าหาทำ ซื้อร้านไหนเคลมร้านนั้นดีที่สุด แล้วก็เรื่อง รับประกัน Futureeyes เนี่ยคุยกับเขาได้ มีปัญหาอะไรสอบถามได้ แล้วก็เรื่องประกันเนี่ย ให้ตัวแทนเป็นคนจัดการให้ Futureeyes ไม่ได้เคลมยาก ไม่ได้ติดต่อยาก แล้วก็ตอบตลอด ติดแค่ซื้อจากตัวแทนอะแค่นั้นเลย แค่นั้นเลยมันง่ายมาก ตัวเนี้ยราคาไม่แรงสำหรับใครที่อยากได้ ไฟราคาไม่แรงแล้วก็สว่างสว่าง ฟังก์ชันพอมี warranty มีให้ดูวัสดุก็ แน่นหนา เดี๋ยวจะติดตั้งกับ ADV ให้ดูนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าไฟเป็นยังไง ตอนกลางคืนเวลาใช้งาน ไปแค่นี้ก่อน